มีความกระตุกก็เลยต้องเริ่มใหม่อ่ะ Sorry about ยังร้องไม่จบเลย I might never be a knight in shining armor. I might never be a knight in mother. I don't might never be the one who bring the flowers, but I can be the one, be the one tonight. Hey! When I first saw you from across the room, I could tell you were curious. Oh yeah, girl, I hope you're sure what you're looking for. 'Cause I'm not good at making promises. But if you like causing trouble up in hotel rooms, and if you like causing reasons and rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. If you like bring the drama with the windows down, if you like all the places we can't even pronounce, if you like to do whatever you and dreaming about, baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect. So let's start right now. I might never be to put your heart in. All the old, old, every time you want it. And I know we can every moment. 'Cause I can be the one love from time to time. When I first saw you from across the room, I could tell you were curious. เพลงมายัง Oh yeah.
ก็คงห้ามทำโพล
ยัง Go, I hope you're sure what you're looking for. So I could make a promises. If you like พอ I've got a fire for a heart and I'm scared of the dark. You never see it look so easy. I've got a river for a soul, and baby you were born. Baby you're my only reason. If I didn't have you, there'd be nothing left. The shadow of the matter could never be space. If I didn't have you, I'd never see the sun. Taught me how to be someone, yeah, all my life you stood by me when no one else was ever behind me. All these lights we can blind me with your love, nobody can drag me down. Ding ding, nobody, nobody, hey, nobody can drag me down. Ding ding, nobody, nobody, hey, Nobody can drag me. I've got a fire for a heart. I'm not scared of the dark. You never see it look so easy. I've got a river. พอแล้ว พอก่อน เพลงยังไม่มา Yeah เพลง แอบยิ้มเมื่อเธอดีใจ แอบยิ้มเมื่อเธอเสียใจ พอจบ จำเนื้อไม่ได้ไม่ร้องแล้ว อยู่นอก <coughs> อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นคงทำได้ แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักวินาที เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา มีความเสี่ยวไปอีก อย่าให้ฟ้าผิดหวังใช่ปะเอานะ ฟ้ายังมีตา ที่ฟ้านำจะมาร่วมทางอยู่กับฉัน ท่ามกลางคืนวัน ที่เหนื่อยล้ากายใจ ให้ยังพอมีแรงสู้ไป พอจบเหนื่อยแล้ว อยู่กันอย่างนี้นานนาน มีความง่วงเฉยเลยวันเนี้ย หมอลำใช่ไหมคะ อืม เอาเพลงอะไรดี งานดอกไฟเมืองเลยเราเคยเจอกัน ฝากสัมพันธ์รักแน่น อืม ยังจำได้ไหมแฟนที่ตามจีบน้อง ต่างจ้องมองตากัน นั่งดูหมอลำ หนาวหนาวถอดเสื้อหนาวให้ กัน คิดถึงพี่ทุกวัน หนุ่มเมืองเลย พี่เคยเอาใจ งานดอกไฟปีนี้ เป็นพี่มากับพันยาลูกติด ตึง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 น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทัก กลัวเป็นฟืนเป็นไฟ ตึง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 หากพี่จะทัก ที่รักคงกลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงร้ายกว่าลิงนอคนร้ายกว่าลิงนอคน ดึง เสียแห้งนางเดินเดินดน เสียแห้งนางเดินเดินดนพอลมพอฝนมาพออีพีแสนโศกีทวีพื้นเท่าเห็นเจ้าแห่งตมตัดมาหม่อมถึงพี่มีเมียเห็นว่าเกลือรักใครมาสินหันมากงหัวกดหัวโปงฮิบ้าแห่งผมรักแห่งหวานสู้หัวนี่เพลงหมอลำนะคะไม่ใช่เพลงเกาหลี เอาเพลงนี้ดีกว่าเนทชอบร้องมากในตู้คาราโอเกะเป็นเพลงภาคใต้ค่ะ เพลงของคุณอันดา เดี๋ยวร้องให้ฟัง อยากฟังไหมไม่รู้จะร้องให้ฟัง มันไม่มีอะไรทำตอนรถติดเพลงมายัง
ให้บริการประชาชนก็ต้องคิดด้วยว่า
ยังเพลงยังไม่มา ขอดื่มน้ำก่อน มีความคอแห้ง ห้า <coughs> โอ้เจ็บคอ ห้าหก <coughs> ทำให้ฉันเจ็บ ฉันเจ็บ เจ็บเจ็บราซาทำเป็นชายชา ชายชา ลากันง่ายได้ ถ้าไม่รักกัน บอกเลยลองลวกทั้งง่ายได้เธอใจร้ายทำฉันได้ลงคอ มีใครหลายคนในเวลาเดียวกันเธอทำอย่างนั้นทำไมคนดีมีคนที่รอเธออยู่ตรงนี้ทำไมไม่มีฉันในหัวใจมาลอกกันใส่แล้วขันใจไม่รัก ทำระอกหักไม่รักแล้วใช่ไหมไม่ต้องพาใครมาเย้ยก็ได้ หัวเช้าวันชายไม่ต้องเดินผ่านหน้าบ้านเรา ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์หรือว่ากด follow ได้เลย มีเพลงอะไรอีก ช่วงนี้เป็นช่วง <coughs> เป็นช่วงขุดเพลงเก่าในสมัยตู้คาราโอเกะนะคะ ต่อไปเป็นเพลงนี้แล้วกัน เพลงนี้เพลงของพี่ดาที่เนทเอาไปประกวดเวทีแรกเลย จำได้เลยค่ะ <coughs> อันนี้อันนี้เวทีประกวดจริงจังนะ ประกวดของรถยี่ห้อหนึ่งเตอร์เตอร์เตอร์ โอเค ฉันรู้เธอรอฉัน รอฟังคำนั้นสักวัน ฉันรู้ฉันมันรั้ง ดึงนั้นไม่ยอมพูดมาฉันแค่คิด ยังไม่ถึงเวลา ตามไปอ่ะ ฉันรู้ว่าวันนี้ มันใกล้จะสายเกินไป แม้พูดดังแค่ไหน กลายเป็นไม่มีผู้ฟังฉันไม่รู้เธออยู่ไหนที่แสนไกล ได้ยินไหมได้ยินไหมโปรดฟังว่าฉันรักเธอเธอจะอยู่ไหนอยู่สุดฟ้าไกล พี่เธอรับรู้ ได้ยินฉันบอกเธอไหม ว่าคนคนนี้รักเธอนี่ไงคำว่ารัก ที่เธอรอฟังได้ยินไหม จบ ต่ออีกเพลงเลย รู้ดีแก่ใจ ว่าฉันเป็นใคร ไม่เคยคิดไกล แค่เพียงตอนนี้ เห็นเธอทุกใจ น้ำตาไหลริน จะเป็นไรไหม เธอฉันจะนั่งตรงนี้ ใกล้ๆเธอ ให้ฉันช่วยเธอ เพื่อมีอะไร ก่อนคนนั้น ของเธอจะมาให้ฉัน นั่งเป็นเพื่อนไป อย่างน้อยไม่เหงาใจ เมื่อไรเข้ามา เมื่อไรเข้ามารับร้องต่อว่าอะไรนะคะ two three ฉันจะไป โอ้ ร้องเสียงดังไพเราะเวอร์เลยค่ะ ปรบมือรัวๆชอบกดไลค์ใช่กดแชร์หรือกด follow เลยค่ะ ดูก่อนว่าเพลงมายัง
การปลดปลั๊กที่ไม่ใช้ไม่จำเป็นก็
ยัง เลได้เพราะตอนนี้รถติดอยู่ เอาเพลงนี้ดีกว่า ตอนนี้อยู่ในช่วงอัลบั้มพิดาเอนโดควิน พิดาเอนโดฟิน เพลงนี้แล้วกัน เพื่อนคนหนึ่ง แอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้นอยู่ภายใน inner มาอีก ก็ไม่เคยเปิดเผยไป ด้วยกลัวจะเสียใจจะเสียเธอ ปิดบังอยู่ตั้งนาน แต่มันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อม สูงไปอีกห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันก็แสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มี เสียงไม่มีแล้วอ่ะ ขอกินน้ำก่อน <coughs> ไม่เอา จริงๆปกติเนี่ยน่ะ อยู่บนรถอ่ะไม่มีอะไรทำเนี่ยก็ร้องเพลงนะ ร้องไปเรื่อยอ่ะ รู้ทั้งรู้จบไปแล้ว รู้ทั้งรู้ว่าไม่รัก ยังจะอยากพูดจาทักทายเมื่อเจอ รู้เขาไม่เปลี่ยนใจ รู้ทั้งรู้เขาไม่แคร์ ยังอุตส่าห์แอบเผลอคิดเผลอฝันไป ไม่เคยจำ ไม่เข้าใจเหตุใดยังรักและฝังใจ ที่เขาทำมันโหดร้าย เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนตัวเองก็ยังทำไม่ได้ ก็คำว่ารักมันค้างมันคาในใจก็ยังหวั่นไหวในใจอยู่ดี บอกตัวเองทุกวัน ให้หันไปทางอื่น เวลาที่เขานั้นเข้ามา บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา อย่าเสียดายโอ้โหมีความสะแววอย่าเสียโอ้ยมีความสะแววไปอีกพักก่อน อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนจากเดิม ฮัลโหล เพลงมาแล้ว นี่คือเพลงใหม่ของอเดล พอดีเมื่อกี้พี่เคมีความโทรมาก็เลยต้องมีความลับ ยังไม่เจอเพลงถูกใจเลย ช่วงนี้เพลงเก่านะคะ เอาเพลงนี้ดีกว่า ทรมาน อย่างนี้ จะเจอทุกทีต้องคอยข่มใจ จำเป็นคุย ทักทาย ยังทำเหมือนไม่เป็นไรทั้งที่ข้างในใจฉันยังเหมือนเดิมอยากบอกว่าฉันยังรักเธอ เสมอ มันยังคิดถึงเธอ ไม่เคยเปลี่ยนไป เจ็บปวดที่ฉันยังพูดได้แค่ใน ใจ ไม่รู้จะพูดอะไร ก็รู้จะพูดออกไป จะคงจะไม่ย้อนกลับมา ยินดีต้อนรับเข้าสู่เนสสตูดิโอ มันคงจะดี กระตุกปะเนี่ยคนนี้ หากเธอยังจำว่าเคยผูกพัน